สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาพบกับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมคนที่สวย
น้องวันใหม่ฟ้าใสนะครับ นี่
สวยครับผมสวย
สวย นี่สวัสดีด้วยนะครับ <laughs> เอาต้นกล้วยมาให้น้องนะครับ
สวย
น้องฟ้าใหม่ฟ้าใสครับ ชื่อของน้องนะครับ อายุสามปีใช่ไหมคุณตา
สามปีห้าเดือนครับผม
สามปีห้าเดือนครับนี่
ครับ
นี่เรากล้วยมาให้นะครับเมื่อได้ไปตัดด้วยกันเมื่อเช้านะครับ เอาไปให้อีกหลายเชือกนะครับ อยู่ในบ้านครับ นี่น้องเขาน่ารักมากเลยนะครับ อ้วนนะครับ ดูดิครับ <laughs> อ้วนจนไม่มีที่อ้วนแล้วนะครับ ตึงหมดเลยนะครับ นี่ ชื่อยาวจังเลยคุณตาทำไมชื่อยาวจัง ซื้อเหงาเตะ
แบบไอ้เขาจกสลากได้อย่างนั้นครับ
<laughs> อ๋อ
ตอนตอนเราจะแยกจากแม่จากลูกกันแล้วเขาก็ทำวิธีขอชื่อไง
อ๋อทำพิธีขอซื้อ
ครับขอชื่อ
น้องวันใหม่ฟ้าใส
ครับในวันนั้นครับ
น้องวันใหม่ฟ้าใสนะครับ
แบบว่าแบบว่าเขาเขาไปจับเอาเอาธงนะธงสีเหลืองๆที่เราเขาปักไว้ในต้นกล้วยต้นแล้วเขาแล้วเขาก็ไปแบบไปจับเอาธงสีนั้นไง
อ๋อไปจับบะทง
จับเอาธง
อืม ว่าไงซะเฮาอันนี้เสียงเสียงไทยเอาซื้อว่าซั่นเนาะ
เออเสียงเท้าซื้อ
อ๋อ
เขาชอบชื่อนี่ก็เอาให้เขาชื่อนี้เลย
นี่
นี่นี่ไม่ตกมันนั่นนี่ปกติตกมันย้อยนี่นี่นี่
<laughs> ตกมันหญ้าครับน้องกินหญ้าเยอะนะครับไม่ ไม่ เอ้เป่าใส่ด้วย
ไม่ไม่เข้าได้บทแต่มันแต่มันเกิดมานี่
นี่ อืม ขนาดกำลังขึ้นนะครับ
เออ
สามปีห้าเดือนนะครับ
มันเกิดมันเกิดปีหกศูนย์
เอาต้นกล้วยมาให้น้องนะครับ
หกศูนย์มันจะเกิดวันวันปีใหม่เด้แล้วก็ซื้อวันใหม่เลยตัวนี้
อืม วันใหม่ฟ้าใสกินกล้วยไหมลูก เมื่อกี้ลืมแบกมานะครับ <laughs> เดินไปแบกมา กินเลยลูกกินเลย
นี่ ใจมาใจ
กินบ่กล้วยนั่น
น้องเขา น้องเขาน้องเขาอิ่มแล้วมั้ง
เงินอิ่มแล้วบ่มันพออิ่มแล้วเบิ่งว่า <laughs> โอ้โหอ้วนจนจน
แล้ว ดูท้องอ่ะดูท้องท้อง
อ้วนจนบ่มีหม้องอ้วนเนาะ
แม่นครับ เอาสับปะรดเกินแล้ว
อืม ยังไม่หิวค่ะ
เป็นไง
กินจนอ้วนแล้วค่ะดูดิ โอ้ อ้วนคักขนาดเลย มาดมพี่ควานทำไม
อ้วนจะคือคันอ้วนแล้ว
นี่นะครับที่เราลงให้น้องนะครับเดี๋ยวเราต้องไปแบ่งอีกหลายเชือกนะครับ นี่เอาไว้ให้น้องนะครับ ดึงลงให้น้องอีกสักหน่อยนะครับ นะครับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ